วันนี้เรามาอยู่ที่ ลีวิวัฒน์สาขา สิบสอง นะครับ จังหวัดสงขลา จัดกิจกรรมครับ สุดฟิน แดนชิมช็อป Season ทู ศิลปินที่มาครับ วงกลม อ่า วันนี้พบกันนะครับ เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น.อันนี้ กำลังเซตบูธครับ พนักงานกำลังเซตบูธอยู่ เตรียมของชิมเตรียมสินค้า อ่า นี่น้องใหม่ของเราฮอตพอต มีอะไรบ้าง อันนี้ น้องใหม่ครับ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟ น้องเตรียมเครื่องละ อันนี้น้องพลอยนะฮะน้องพลอย อืม อร่อยไหมอร่อยก็อยู่ที่คนนี้แหละฮะ <laughs> อ่า นี่น้องใหม่ตัวครับ น้ำซุปกระดูกหมูเข้มข้น แล้วก็ตัวที่สามครับ เดือนนี้เราออกสามตัว น้ำซุปต้มยำเข้มข้น นี่มีทั้งหมดเจ็ดรสชาตินะครับ ฮอตพอต อีกหนึ่งบูธที่ขาดไม่ได้ครับ เติมทิพย์ อืม เติมความอร่อยกลมกล่อมทุกเมนูฮาลาลนี่ เดี๋ยววันนี้เรามาทำข้าวหมกไก่ ตัวนี้เลยข้าวหมกไก่ อีกรสชาติหนึ่งที่อร่อยนะครับ น้ำซุป หางวัว นี่มีเปรี้ยวเผ็ดนิดๆ พร้อมเลย ออกแนวต้มแซ่บนะ ใส่ไปก็ใช้ได้เลย อืม อ่า เดี๋ยวรอกิจกรรมครับ เราจะเริ่มตอนเที่ยง เดี๋ยวรอทีมเซต เวทีแป๊บหนึ่ง น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทย อร่อยตัวจริงการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งนะฮะ นี่ อันดับหนึ่งเลย นี่ น้ำซุปกระดูกหมูครับ ตัวนี้เลย กระดูกหมูเข้มข้น
ใช่เหรอฝนแปดแดดสีอ่ะ เอ้ยมันอยู่ที่ระนองฝนแปด
นี่ครับ น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทย ยอดขายอันดับหนึ่ง ข้าวหมกไก่เติมทิพย์ อันนี้หั่นแล้ว เราเพิ่งเอาเอาออกมาจากหม้อหุงข้าวครับ เพียงแค่ใส่หุงข้าวก็ได้แล้ว
น้องดาจะพาทุกท่านนะคะ ลงไปด้านล่าง เดี๋ยวชั่วโมงนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เริ่มต้นนะคะในส่วนของการเปิดงานอย่างเป็นทางการกันก่อนเลยนะคะ ลำดับแรกค่ะขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารค่ะ คุณวิสิตอรุโนประโยชน์ค่ะ ผู้บริหารห้างลีวิวัฒน์ค่ะ เรียนเชิญค่ะ ใครเสียงกรี๊ดดังจะได้โบนัสเยอะใช่ไหมคะ
สวัสดี คุณลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆนะครับ พนักงาน แล้วก็ทีมงานฟ้าไทยแต่ว่ายังยังไม่เคยจัด งานอะไรที่เป็นแบบ entertain ขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่า อลังการดีนะครับ แล้วก็อยากจะให้ทางฟ้าไทยนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทพันธมิตรกับลีมานานนะครับ จัดกิจกรรมอย่างนี้กับเราบ่อยๆนะครับ ก็ขอให้งานนี้ลุล่วงด้วยดีนะครับ แล้วก็ให้ทุกคน enjoy สนุกกับงานนะครับ แล้วก็ทานให้อิ่มด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะลงไป ชิมทุกอย่างเลยนะครับของฟ้าไทย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ เสียงกรี๊ดดังแบบนี้เนี่ย ได้โบนัสเพิ่มไหมคะ <laughs> เริ่มจากตรงไหนก่อนดีเอ่ยอ่ะฝั่งนี้แล้วกันนะคะนี่นะคะกับร้านก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยยอดขายอันดับหนึ่งนะคะ ตามสโลแกนของเราเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ร้านก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยนะคะ อร่อยตัวจริงยอดขายอันดับที่หนึ่
โอ้โห
งนี่เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะบอกได้เลยว่าน้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยของเรานะคะอร่อยสะดวกประหยัดค่ะ และที่สำคัญนะมีตราร้านด้วยนะคะ
อ่า
พ่อแม่พี่น้องชาวมุสลิมมั่นใจได้นะคะ อร่อยอย่างมั่นใจแล้วก็ที่สำคัญนะ ร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ต่างก็เลือกใช้ค่ะน้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยค่ะ ทราบไหมคะว่าหนึ่งซองสามารถทำก๋วยเตี๋ยวได้ถึงห้าสิบชามเลยนะ
โอ้โห คุ้มค่า กำไรแบบเน้นๆเลยค่ะ
ประหยัดต้นทุนด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะ ทางด้านหลังเนี่ยเราก็จะมีนะคะเมนู ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำใสพร้อมเสิร์ฟให้ชิมกันด้วยนะคะ เราใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยนี่แหละค่ะสำหรับทำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสทุกชนิดนะคะทำน้ำซุปทำแกงจืดได้แบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย อัตราส่วนนี่นะคะอร่อยตัวจริงยอดขายอันดับที่หนึ่งค่ะนอกจากก๋วยเตี๋ยวน้ำใสแล้วเรายังมีน้ำข้น
ค่ะ อ่า
นะคะซองสีเขียวจะทำเป็นเมนูน้ำตกน้ำตุ๋นแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นได้ทุกชนิดเลยค่ะถัดมานะคะนี่เลยสีน้ำตาลจะเป็นเมนูพะโล้นะคะทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะแล้วก็เมนูพะโล้ทุกชนิดได้ค่ะถัดมาเลยบะหมี่เกี๊ยวค่ะ
ค่ะ ค่ะ สีเหลือง
ซองสีเหลืองจะทำเป็นเกี๊ยวน้ำเกี๊ยวกุ้งนะคะหรือว่าจะเป็นซุปบะหมี่เกี๊ยวได้นะคะทุกเมนูอร่อยมาก
อ่า อ่ารสเนื้อ
นี่เลยอีกหนึ่งความอร่อยรสเนื้อนะคะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดนะคะเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยหรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อทุกชนิดนะคะอร่อยไม่แพ้กันจ้ะ
ค่ะ
สีฟ้ารสปลานะคะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาก๋วยเตี๋ยวปลาทุกชนิดนะคะเลือกได้และอีกหนึ่งความอร่อยสำหรับก๋วยเตี๋ยวจากฟ้าไทยค่ะไก่มะระนะคะทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นได้ค่ะอร่อยมากราคาพิเศษด้วยนะคะนี่เลยหนึ่งถึงหนึ่งซองค่ะนะคะปริมาณนะคะเรียกว่าสามร้อยห้าสิบกรัมค่ะในราคายี่สิบหกบาทน่าอร่อยมาก
ค่ะ ได้ถึงอ่ายี่สิบเท่าไหร่กี่ชามห้าสิบชาม
ห้าสิบชาม
โอ้โห
ใช่ค่ะหนึ่งถุงนี้นะคะต่อน้ำสิบสองลิตรก็ทำก๋วยเตี๋ยวได้ถึงห้าสิบชาม
ค่ะเรียกได้ว่าวันนี้ใครที่อยากจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะก๋วยเตี๋ยวอ่าน้ำข้นน้ำใสนะคะคุณขาเทถุงนี้ก็คือจบเลย
จ้า จบเลยไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ใช่
ปรุงอาหารได้ทุกประเภทเลยน้ำมะนาวฟ้าไทยของเราเปรี้ยวหอมมะนาวคั้นสดจากลูกไม่ขมนะเลิศมากเลยเรามีน้ำปลาร้าต้มสุกด้วยนะคะ
ค่ะ ของฟ้าไทยเราจะขายทุกอย่างจริงๆ
นี่
ค่ะบะหมี่เกี๊ยวหมูเด้งนะคะ
ค่ะ
เริ่มแรกค่ะเราก็จะเป็นหมูเด้งนะคะ โดยการที่เราใช้หมูสับนะคะ แล้วก็นำส่วนผสมที่เราจะมีนะคะ ก็มีพริกไทยขาวค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมูนะคะ
ค่ะ
ผงชูรสค่ะตาอาแกรนิสของเรานั่นเองค่ะ
นี่ตะกี้ได้แนะนำไปนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ
เลยนะคะ
แล้วก็อันดับแรกนะคะ เราค่ะผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมูนะคะ ก็หนึ่งครึ่งช้อนชานะคะ ต่อหมูต่อหมูห้าร้อย
อ่า ต่อหมูห้าร้อยตัว
ห้าร้อยกรัม
ห้าร้อยกรัม
ห้าร้อยตัวนี่อาจจะไม่ไหว
อาจจะต้องใส่ทั้งโรงงานเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะครึ่งช้อน
ค่ะ
โต๊ะนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะที่เรามีอยู่ที่บ้าน
อ่า นะคะ
ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ
ครึ่งช้อนโต๊ะ ค่ะ ต่อไป
ก็ตามด้วยค่ะผงชูรสของเรานะคะ หนึ่งช้อนชา
อากาเนะแอบขายของหน่อย <laughs> นะอ่ะตามด้วยผงชูรสแล้วก็
แล้วก็ปิดท้ายด้วยพริกไทย
พริกไทย
ป่นนะคะ
ค่ะ
หนึ่งส่วนสองช้อน
อันนี้เอามาจากภาคไหนก็ได้นะคะภาคเหนือภาคใต้ได้หมดเลยนะคะ
ใช่ จากนั้นค่ะเราก็นำส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะแล้วก็นำไปปั่นในเครื่องปั่นนะคะเพื่อให้เนื้อของหมูเด้งของเราอะมีความเหนียวข้นขึ้นกว่าเดิม
อ่า
ก็ทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีนะคะก็จะได้เนื้อที่เหนียวข้นแบบนี้
ฟริง นี่เรียบร้อยเลยนะคะ หม้อเสร็จนะคะเราก็ จะทำการลวกนะคะนี่ น่าทานมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ผู้ช่วยของเรานะคะจัดเสิร์ฟนะคะให้สำหรับลูกค้าทุกท่านค่ะนะคะได้มาลองชิมลองทานกันนะคะในส่วนของน้ำก๋วยเตี๋ยว คุณไม่ต้องโขลกนั่นโขลกสามเกลอไม่ต้องกึ่งทุบกระดูกหมูไม่ต้องเดินไปตลาดไม่ต้องไปเดินจ่ายตลาดตีห้าเพื่อนำกระดูกหมูมามาสับมาล้าง
แก้ว
คุณหาซองนี้ซองเดียวจบเลยนะคะสะดวกนะคะอร่อยที่สำคัญนะคะรสชาติกลมกล่อมนะคะไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ นะคะฟ้าไทยจัดโปรให้ค่ะลูกค้าขานะคะในราคาดี ดีนะคะอยากจะได้นะคะฟ้าไทยสูตรไหนใช้ในหม้อหุงข้าวกด หนึ่งซองใช้ไก่สามชิ้นสะโพกสามชิ้นค่ะกดกึ้ง ดีดปุ๊บทานได้อู้มันจะง่ายอะไรขนาดนี้ อ่าไม่ต้องเสียเวลาค่ะคุณขาเพราะว่าปกติแล้วหุงข้าวเราก็ใช้เวลาประมาณสิบนาทีก็สุกแล้วเนาะนะคะเพราะงั้นแล้วเนี่ยนะคะลูกค้าก็จะได้นะคะในส่วนของนะคะอ่า เมนูนะคะ ข้าวค่ะคุณผู้ชม นะคะเติมทิปผงปรุงอาหารรสไก่หนึ่งแพ็คแปดสิบแปดบาท โอ้โหต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเราซื้อข้างนอกในซองละสิบสองบาทอ่า ต่อความสนุกให้กับวง Wristband วู้
ได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้ใจเธอใช่ไหม เป็นได้หมดเป็นเพื่อนเป็นพี่แต่ไม่เคยได้เป็นแฟนพออยู่ข้างๆเวลาเธอเหงาใจพออยู่ไกลๆเวลาเธอมีปัญหาแต่เอาเข้าจริงก็ไม่ได้อยู่ในสายตาเธอ ใจ ไม่รอคนรอรอไม่มีหัวใจ ฉันจะรอ ต่อแต่เจ้า คนที่ถูกไม่เป็นไร น้องรอพี่ยังรักเหมือนกันนานแค่ไหนก็รอ จนได้กล่าวฉันใจ ไม่รอคนรอรอไม่มีหัวใจ
นะคะที่มามอบความสนุกค่ะนะคะด้านบนเวทีของเราตรงนี้ค่ะนะคะก่อนอื่นเลยค่ะนะคะ ขออนุญาตค่ะเรียนเชิญคุณพระรัญยูพุทธวงศ์ค่ะผู้จัดการขายค่ะนะคะมอบของที่ระลึกนะคะให้กับวง List Band ค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
แล้วก็โรยหอมเจียวนะคะขึ้นช่ายหรือว่าจะเป็นผักชี
นะคะจะเป็นรางวัลที่ห้านะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณสิทธิพันธ์เตียเพชรค่ะนะคะผู้จัดการเขตขายค่ะนะคะมอบในส่วนของเตาปิ้งย่างออโต้ค่ะเรียนเชิญค่ะ นะคะนะคะ โอเคค่ะ คนคนนิดนึงค่ะโอเค หนึ่งรางวัลนะคะ มาแล้วนะคะขออนุญาตเน้นย้ำนะคะสิทธิ์เฉพาะลูกค้าที่อยู่ภายในงานนี้เท่านั้นค่ะลูกค้าที่ไม่ได้อยู่ภายในงานขออนุญาตสละสิทธิ์นะคะและสำหรับกติกาการรับของรางวัลโชว์บัตรประชาชนนะคะสามารถรับได้เลยนะคะผู้โชคดีค่ะที่จะได้รับนะคะในส่วนของรางวัลนะคะจะเป็นเตาย่างนะคะ เตาปิ้งย่างออโต้นะคะ ได้แก่คุณ นุสราย่านะอยู่ไหมจ๊ะถ้าอยู่โบกไม้โบกมือ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นหม้อสุกี้อันไหนเอ่ยนี่ อันนี้นะคะหม้อสุกี้ออโต้ค่ะนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะคุณสิงห์ปันจิตยสกุลค่ะนะคะผู้จัดการแผนกส่งเสริมการขายค่ะ ขึ้นมาแจกรางวัล ให้กับผู้โชคดีของเรานะคะขอบคุณค่ะอ่า ล้วงลึกๆล้วงลึกๆค่ะนะคะและผู้โชคดีของเราได้แก่คุณ ลายมือหรือลายแทงเอ่ย คุณอะไรคะทีมงาน ทีมงานช่วยดูหน่อยค่ะ พิสาทองย้อย มา อ่าแสดงความยินดี ยินดีด้วยค่ะ หายค่ะขอบคุณค่ะ ต่อไปจะเป็นหม้อทอดสมาร์ทโฮมนะคะขออนุญาตค่ะเรียนเชิญนะคะ ผู้บริหารค่ะคุณบุษรารัตนอุบลค่ะนะคะ กับผู้บริหารนะคะลีวิวัฒน์ค่ะนะคะขึ้นมาจับรางวัลนะคะแจกเป็นหม้อทอดสมาร์ทโฮมนะคะ ขอบคุณค่ะนี่ค่ะได้แก่คุณกนกพรใกล้ คุณกนกพร คุณกนกพรครั้งที่สามค่ะขออนุญาตสละสิทธิ์ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณปราณีอ่า นี่ไงนี่ไงนะคะมาเฝ้าตั้งแต่ช่วงนะคะเปิดงานเลยนะคะคุณแม่เซ่ แสดงความยินดีด้วยค่ะ นะคะจากลีวิวัฒน์นะคะ ต่อไปเป็นรางวัลหม้อหุงข้าวนี่เอาไปหุงข้าวมันไก่ได้ข้าวหมกไก่นี่นะคะเหมาะมากเลยนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณวรพงษ์วัดโนค่ะนะคะห้ารางวัลค่ะนะคะ มาแล้วมาแล้วผู้โชคดีนะคะที่จะได้รับชุดเครื่องครัวค่ะได้แก่คุณเกสรรอดจับใหม่ค่ะ เย้ด้านล่างรู้สึกว่าเย่ เสียงดังเกินไปนะคะ อ่า ผู้โชคดีค่ะได้แก่คุณสุภาพรสามจับใหม่ค่ะ ขออนุญาตสละสิทธิ์โอ้รางวัลนี้ออกยากนะคะ ผู้โชคดีนะคะได้แก่คุณอาริยาวงศ์ศรีอยากให้ผู้บริหารยืนโชว์ตัวนานๆนะคะ ขออนุญาตจับใหม่นะคะคุณอาริยาสละสิทธิ์ค่ะ คุณเรนูวงศิลา น่าจะอยากโชว์ตัวแน่ๆจับไม่โดนเลย คุณเรนูไม่อยู่ขออนุญาตสละสิทธิ์จับใหม่นะคะ อันนี้แน่ไหมคะแน่แน่ แน่แน่อีกนะคะ คุณ สายฝนค่ะ ยินดีด้วยค่ะ นี่เขารอเขารออยู่เขารอผู้รับรางวัลตัวจริงอยู่นะคะ ยินดีด้วยค่ะ คุณคุณเกริกเกียรตินะคะเอี่ยมกลิ่นนะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการขายนะคะและก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งห้าท่านด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ อ่านะคะโอเคเรียกได้ว่าตอนนี้ทุกท่านพร้อมแล้วค่ะนะคะอ่าแต่วงกลมยังไม่พร้อมอ่ะ ตอนนี้ส่งต่อให้กับวงกลมค่ะ วู้
เอาขอเสียงของดีปักใต้หน่อย ของดีปักใต้ใครแท้ใครเละผู้เขางามตอบแต่งลูกปีลาน้องสาวน้องเปิดใจแน่ จะพาไปกินห้องร้องบ้านที่มีความเลยมีมือแม่ รอแม่สักทีเอาไม้น้อง ของดีสงขลาขอเสียงหน่อย จะทานอะไรดีครับ จะรับอะไรดีครับ จะรับบรา จะรับพวกเราวงกลมดีครับ ใครเหมาะสุดวะ ไม่ได้ว่ะ อันนี้ดูทรงเหมือนเหมือนพิเศษ มาขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะไม่ได้ว่ะ ไม่ผิดโอเคอยู่นะได้อยู่ พี่เจมส์ดูนี่เหมาะไหม อันนี้ก็ได้ พี่มีก็ได้ครับ เอาทำไมไม่ไม่ไม่ใส่อ่ะ คนนี้ไม่ใส่คนนี้ถอดได้ไหมครับ ให้เขาอยู่กันให้ตาย ให้เขารักกันให้ตายไปเลย แต่ถ้าเขาเจอกันวันไหน เรารอดต้มหนังหน้าก็อย่างนี้ พี่น้องเอ้ย ถ้าหน้าเวทีมาดูใกล้ๆพวกเราวงกลม อ่าหน้าตาดีกว่าในทีวีเยอะ โอเคครับใครอยากจะสนุกเชิญหน้าเวทีได้เลยนะครับ ภาพจะได้สวยๆนะครับ ภาพจะได้สวยๆนะครับมาครับเดินหน้าเวทีได้เลยครับเดี๋ยวเราจัดเพลงเร็วให้ร่วนๆเลยครับผมเลย ออกเดินทางเลย ถึงเอามานะบอกแค่ดอกที่อยากไปรอกบอกน้องจากผู้ เอาภาพได้กันโทรมา เอาภาพทุกไป ที่มาดอกที่อยากไปรอกหัวมาโทรมา เอามีความสุขกันมา ที่ได้เห็นหน้าวง ไอ้เลิกใจต้องเราให้เข้ากันไอ้มันเป็นรัก รักรักเขาจะคอยช่วยเรา ยิงเจ้ายิงรัก น้องอยากให้ที่รักที่มันกัน ที่มาของชื่อ ก็ชื่อชื่อทางไป คือเสียใจ สมมติว่าเธอได้แค่ ได้จบมา แต่ของเธอทุกที ที่คอยอยาก ทุกคืนทุกวันเดิน ก็รอเธอกลับมาหวนคืนแต่ที่ มาของเธอจะเดินพ้นได้ จะลืมเรื่องราวที่เราไม่เคยสัญญา ก็ช่วยอ้อนวอนพูดได้แค่เพียง ที่ฉันและเดินดังดังโทษแก้วตา ที่อยู่ในอยากให้เธอไม่ลืมกัน ก็โทษแก้วตา ที่อยู่ในอยากให้เธอไม่ลืมกัน ก็โทษแก้วตา ที่อยู่ในอยากให้เธอจะลืมกัน
ขออนุญาตนะคะเรียนเชิญค่ะนะคะคุณ เกริกเกียรตินะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการขายค่ะนะคะมอบของที่ระลึกค่ะให้กับศิลปินก่อนเลยนะคะลำดับแรกค่ะร้อยนะคะวันนี้ศิลปินท่านไหนมาเราจะเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวให้หมดเลย น่ารักมากๆเลยค่ะนะคะเชิญค่ะนะคะ เชิญคุณบุษรารัตนอุบลค่ะนะคะผู้บริหารนะคะห้างลีวิวัฒน์ค่ะเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวพี่ๆศิลปินอยู่ก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปค่ะนะคะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวขอเซลฟี่นิดนึงเเชิญนะคะคุณวิทูล นะคะผู้จัดการฝ่ายขายนะคะมอบของที่ระลึกให้ห้างค่ะเรียนเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะลำดับต่อไปเดี๋ยวจะเป็นผู้บริหารห้างนะคะกล่าวปิดงาน สิบสองค่ะที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สนุกกันไหมครับวันนี้ จะเอาอีกไหมครับ รอบหน้า ก็ ขอบคุณนะครับ วันนี้ที่เราอยู่ร่วมกันทำกิจกรรมดีๆนะครับ ก็ขอเอ่อขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามา enjoy กันในวันนี้ผม วิบูลย์อรินประโยชน์ในนามตัวแทนของลีวิวัฒน์สงขลา ขอกล่าวขอบคุณนะครับผู้มีเกียรติลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ และขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ฟ้าไทย นะครับ ที่ช่วยกันจัดงานนี้ให้พวกเราทุกคนได้มอบประสบการณ์ ได้ความตื่นเต้นความสนุกสนาน ที่เกิดขึ้นในวันนี้ และหวังว่าพวกเราทุกคนจะขอให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของฟ้าไทยเติมทิพย์นะฮะของสินค้าตัวใหม่ก็จะเป็นในส่วนของฮอตพอตด้วยนะครับ ไว้ในอกอ้อมใจของพวกเราทุกคน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะครับพวกเราทุกคนและขอให้สนับสนุนสินค้าของเขาตลอดไป และเราจะมีกันอีกทีในเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นะคะเรียนเชิญทางผู้บริ